สวัสดีค่ะทุกคน ก่อนอื่นก็ต้องขอแสดงความยินดีกับคนที่ผ่านมาเจอคลิปนี้ของฝ้ายแล้วก็กำลังตั้งใจฟังคลิปนี้กันอยู่นะคะ เพราะว่าคุณคือคนดวงดีที่กำลังจะได้รับบัตรเข้ารับพรกราบฟรีเทวดานะคะ วันนี้ฝ้ายจะมาบอกฤกษ์ประจบเทวดาค่ะ เหลือเพียงแค่สองวันสุดท้ายเท่านั้นในปีนี้นะคะฤกษ์ประจบเทวดาคืออะไรงงกันใช่ไหมคะฤกษ์ประจบเทวดาก็คือฤกษ์ที่เราจะกราบขอพรจากเทวดาให้เราไม่ต้องเจ็บไม่ต้องจนไม่ต้องทนกับคนที่มันเป็นโรคประสาทนะคะทำให้ชะตาชีวิตของเราเนี่ยเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้นนั่นเองค่ะซึ่งฤกษ์ประจบเทวดาสองวันสุดท้ายของปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบหกนี้นั่นก็คือวันที่หนึ่งพฤศจิกายนเวลาสองทุ่มถึงสามทุ่มและวันที่สองพฤศจิกายนเวลาสิบโมงสามสิบห้าถึงสิบเอ็ดโมงสามสิบห้าค่ะ โดยตามวันเวลาดังกล่าวเนี่ยทุกคนไม่ต้องออกไปทำบุญที่วัดไหนหรือโอนเงินไปทำบุญที่ไหนให้ต้องเสียทรัพย์สินเงินทองนะคะเพียงแค่อยู่ที่บ้านแล้วสวดพุทธชัยมงคลคาถาเพื่อเป็นการถวายเทวดาเป็นการขอพรเพียงเท่านั้นเองค่ะขอสัพพมงคลจงมีแก่ข้าพเจ้าขอเหล่าเทพพยดาทั้งหลายทั้งปวงจงรักษาข้าพเจ้าด้วยอานุภาพแห่งพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ขอความสุขสวัสดีทั้งหลายจงมีแด่ข้าพเจ้าทุกเมื่อเทอญ